Toyota Hilux Vigo พรีรันเนอร์ สี่ ประตูปี สองพันสิบ เป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดรถกระบะไทย ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่แข็งแกร่ง และความสะดวกสบายในการขับขี่ ทำให้มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และในการทำงานหนัก ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux Vigo พรีรันเนอร์ สี่ ประตูปี สองพันสิบ ได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัย และมีความแข็งแกร่ง ฝากระโปรงหน้ามีลายเส้นที่ชัดเจน ซึ่งทำให้รถดูดุดันและทรงพลัง ไฟหน้ามีขนาดใหญ่และสว่างชัดเจน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีไฟตัดหมอกที่ช่วยเพิ่มการมองเห็นในสภาพอากาศที่ไม่ดี เช่นหมอกลงจัดหรือฝนตกหนัก กระจังหน้าของรถมีขนาดใหญ่ และเป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนถึงแบรนด์โตโยต้าโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีบันไดข้างที่ช่วยให้การขึ้นลงรถสะดวกสบายยิ่งขึ้น ส่วนท้ายของรถมีดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูดี และมาพร้อมกับไฟท้ายที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง ดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Vigo พรีรันเนอร์ สี่ ประตูปี สองพันสิบ ถูกออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย ที่นั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและทนทาน เบาะคนขับสามารถปรับได้หลายทิศทาง ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับตำแหน่งการนั่งที่เหมาะสมได้อย่างง่ายดาย คอนโซลกลางมีการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ อย่างลงตัวและสะดวกต่อการใช้งาน มีหน้าจอแสดงข้อมูลที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการขับขี่ หรือระบบเสียงที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้หลากหลาย เช่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่วยให้ห้องโดยสารมีอุณหภูมิที่เหมาะสมตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ผู้โดยสารสามารถเก็บของใช้ส่วนตัวได้อย่างสะดวกสบาย สมรรถนะและการขับขี่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังเครื่องสูงสุด เครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดน้ำมัน ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และระบบกันสะเทือนหลังแบบแหนบซ้อนแผ่น ทำให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนนุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการขับขี่ในสภาพถนนที่ขรุขระ ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถในสถานการณ์ฉุกเฉิน มาพร้อมกับอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกฉุกเฉิน และเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดที่ช่วยลดการบาดเจ็บ ในกรณีเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ที่ช่วยป้องกันการโจรกรรม เป็นรถที่มีความทนทานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูง เนื่องจากมีการออกแบบและผลิตโดยใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูง อีกอทั้งยังมีศูนย์บริการและอะไหล่ที่พร้อมให้บริการอยู่ทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการดูแลรักษารถในระยะยาว ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ากับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานในธุรกิจ หรือการเดินทางในที่ธุรกันดาร หากสนใจรถคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หากสนใจจะมีเบอร์โทร และรายละเอียดการติดต่อ อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถตัวจริง และตรวจสอบเอกสารทุกครั้งก่อนทำการซื้อขาย